ปลดล็อกตัวบล็อกอารมณ์ดึงดูด มีคนถามเข้ามาว่าโค้ชขากฎแรงดึงดูดเนี่ยมันสงสัยมันจะไม่มีอยู่จริงนะ ขอแล้วเชื่อก็เชื่อแล้วนะ แต่มันไม่ได้อะโค้ชบอกว่าให้อารมณ์ดีตื่นมาเนี่ยให้พูดสิ่งดีๆนะ เพราะอะไรมันจึงไม่ได้ มาฟังกันค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพวกเราทุกคนตุ๊กตามาแล้วจ้า มีท่าด้วย <laughs> เมื่อก่อน <laughs> ตอนกลางปี 2018 เป็นนักขายออนไลน์ พอสวัสดีก็สวัสดีจ้า ตุ๊กตามาแล้วค่ะ <laughs> มีเต้นด้วย มาใหม่ ปลดล็อกตัวบล็อกอารมณ์ดึงดูด เวลาที่เราต้องการอะไรเนี่ย เราจะมีกระบวนการใช่ไหมอันนั้นมันคือการฝึกฝนใช่ไหมคะ เราตั้งเป้าหมาย เราอธิษฐานร้องขอ ไลฟ์ที่แล้วตุ๊กตาสอนไปแล้วเนาะ เรื่องของการอธิษฐานร้องขอที่แท้จริง การเร่งผลลัพธ์ให้เป็นจริงเร็วขึ้นใช่ไหม แน่นอนค่ะ การอธิษฐานร้องขอนะมันมี3กระบวนการนั่นก็คือเชื่อขอรับ เราเชื่อว่ามีสิ่งนั้นเราจึงอธิษฐานร้องขอ และการอธิษฐานร้องขอที่แท้จริงก็คือไม่ได้หมายถึงการร้องขอ แต่หมายถึงการขอบคุณ เชื่อขอรับอะค่ะ รับนี่คือการเป็นแล้วได้รับแล้วต้องนี่แหละค่ะคือสิ่งที่สำคัญซึ่งจะเอามาพูดในไลฟ์นี้นะคะว่าแล้วไอ้ตัวบล็อกที่ทำให้เรารู้สึกว่าเราไม่สามารถที่จะใช้ชีวิตแบบเป็นแล้วได้รับแล้วเนี่ยเราจะจัดการกับมันยังไง เมื่อเรามีเจตจำนงแล้ว เราก็ได้ทำการอธิษฐานร้องขอทีนี้การที่เราจะใช้ชีวิตในปัจจุบันนี่แหละสำคัญมากๆเลย เพราะว่าเราเนี่ยตกม้าตายเรื่องของอารมณ์ โค้ชขาตื่นเช้ามาเนี่ยหนูก็อารมณ์ดีมากๆเลยนะ แล้วก็ คิดบวกด้วย เจอใครนี่ก็ฝึกฝนตามที่โค้ชบอก ประเด็นเลยก็คือว่า บางครั้งเนี่ยเวลาที่เราใช้ชีวิตในแต่ละวัน ใช้ชีวิตทั้งวัน ไม่ว่าจะเป็นการงานหรืออะไรก็แล้วแต่ ตอนที่เราทำงานนั่นแหละ ก็คือตัวที่เรากำลังสร้างอารมณ์การดึงดูดด้วย เพราะงั้นการดึงดูดไม่ได้หมายถึงเฉพาะอารมณ์ตื่นนอน ตอนตื่นนอนต้องยิ้มต้อง self talk ก่อนที่จะนอนต้อง self talk ต้องพูดกับตัวเอง ต้องอารมณ์ดี อารมณ์ดึงดูดต้องอารมณ์ดีทั้งวันนะคะ คุณต้องมีอารมณ์ดีทั้งวัน นั่นหมายความว่าการที่คุณอนุญาตให้ตัวเองเนี่ยมีอารมณ์ดีมีความสุขทั้งวัน หมายความว่าเป้าหมายที่คุณต้องการมันสำคัญมากๆเลย ในเมื่อเป้าหมายมันสำคัญมากๆ สิ่งที่คุณต้องการมันสำคัญมากๆ คุณจะโฟกัสมันอย่างเต็มที่ คุณจะโฟกัสมัน คุณจะให้คุณค่ามันว่ามันสิ่งนี้มันมีความหมายและคุณต้องการให้มันเกิดขึ้น ไม่ว่าสิ่งนั้นจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ แต่ประเด็นเลยระหว่างวันเราไม่ได้โฟกัสมันมากพอ เพราะอะไรหนึ่งเรายังมีงานต้องทำเรายังใช้ชีวิต แต่ประเด็นคือสิ่งเหล่านี้ไม่ใช่ข้ออ้าง เพราะสุดท้ายแล้วความเป็นมนุษย์ของเรา การใช้ชีวิตของเราในแต่ละวันมันคือพื้นฐานของเรา มันคือสิ่งที่มันเป็นชีวิตของเราอะ แต่วันนี้ถ้าเราจะเล่นเรื่องกฎแรงดึงดูด ต้องการให้สิ่งที่เราร้องขอให้เป็นจริง แบบเป็นจริงแบบดีดนิ้วเลย คุณจะต้องให้ความสำคัญ กับสิ่งที่คุณต้องการ คุณต้องให้ความสำคัญกับสิ่งที่คุณต้องการ เพราะทันทีที่คุณให้ความสำคัญ คุณจะโฟกัสมัน คุณจะอยู่กับมัน โอเคค่ะ ระหว่างที่คุณทำงาน จิตของคุณก็จะอยู่กับงาน เราก็จะโฟกัสงาน มันเป็นเรื่องธรรมชาติ แต่ประเด็นเลยคือตอนที่เราทำงานเราทำด้วยอารมณ์อะไร แม้เราจะไม่ได้โฟกัสเป้าหมายที่เราต้องการหรือว่าสิ่งที่เราอธิษฐานร้องขอ แต่ขณะที่เราทำงานจิตใจที่เรามีต่องานอารมณ์ของเราเป็นยังไง อารมณ์ของเราขุ่นมัวไหม อารมณ์ของเราจริงจังไปไหม อารมณ์ของเราเครียดกับงานไปไหม ทั้งหมด ที่พูดมานี้คือตัวบล็อกการดึงดูดทั้งสิ้นเลย การที่เราจะได้สิ่งที่เราต้องการ เราจะต้องจัดการอารมณ์ตอนที่เราทำงาน ระหว่างที่เราใช้ชีวิตมันต้องโฟลว์มันต้องมีความสุขทั้งหมดนะ มันต้องมีความสุขทั้งหมด โอเคไหม เพราะงั้นอย่าตกม้าตายเรื่องของเอาอารมณ์ไปจับกับงานชิ้นงานที่เราทำระหว่างวันเนาะ เพราะว่าชีวิตเราเป็นมนุษย์เรายังต้องทำงานเนาะ เราจะต้องสร้างเงินเพื่อเลี้ยงดูตัวเองแล้วก็ครอบครัวแล้วก็คนที่เรารัก เพราะงั้นเนี่ย ตัวบล็อก อารมณ์ดึงดูดก็คืออารมณ์ที่เราทำงานนี่แหละค่ะ งานที่เราทำนี่แหละ ซึ่ง ไม่ได้เกี่ยวอะไรเลยใช่ไหมกับเรื่องที่เราต้องการหรือสิ่งที่เราร้องขอ แต่มันเกี่ยวกันตรงที่มันคืออารมณ์ ถึงแม้ว่าเวลาที่คุณเลิกงาน คุณกลับบ้าน ก่อนนอนคุณดูคำอธิษฐานร้องขอ จินตนาการตามโค้ชจูนจิตตามที่โค้ชบอก ฟินจังเลย สมมติคุณร้องขออธิษฐานเรื่องอะไรดีอะเรื่องเงินสักก้อนหนึ่ง เรื่องรถสักคันหนึ่ง เรื่องให้ หรือเรื่องอะไรก็แล้วแต่ที่ไม่เกี่ยวกับเงินก็ได้ เรื่องที่สำคัญ เมื่อคุณ ก่อนนอนคุณก็ดูสิ่งที่คุณอธิษฐานร้องขอ แล้วคุณก็จูนถึงมัน นึกถึงมัน จินตนาการถึงมัน เห็นภาพมัน ฟินจังเลยค่ะ หลับไปด้วยอารมณ์นั้น เป็นสิ่งที่ดีและ work มาก ตื่นมาก่อนนอนทำตามที่โค้ชบอก พูดแต่สิ่งดีๆ คิดแต่สิ่งดีๆ วันนี้ flow ทั้งวัน แต่พอไปทำงาน จริงจังกับงาน เครียดกับงาน จุกจิกกับงาน ใจปะ เอาโค้ชมันไม่เกี่ยวอะไรกับการที่เราดึงดูดนี่ ก็มันคืออารมณ์ไง อย่าลืมนะ เวลาที่คุณร้องขออะไรสักอย่างหนึ่งจักรวาลรับรู้จากคุณ ด้วยการสั่นสะเทือนความรู้สึก นั่นหมายความว่าถ้าคุณอารมณ์โฟทั้งวันเนี่ย จักรวาลก็จะรับคำอธิษฐานของคุณ เพราะคุณสั่นสะเทือนอารมณ์ดีอารมณ์บวกไปตลอด แน่นอนคุณก็จะได้สิ่งที่คุณต้องการไง สิ่งที่อธิษฐานร้องขอมันมีมูลค่ามากเลย แต่การสั่นสะเทือนน่ะคุณสั่นสะเทือนเป็นช่วงๆสั่นสะเทือนตามอารมณ์ดีก็สั่นสะเทือนดีๆไป อารมณ์เสียก็ไม่สนใจอะไรสิ่งที่อยู่ตรงหน้าเนี่ยเป็นใหญ่ที่สุดอัตตาอีโก้เป็นใหญ่ที่สุด เนี่ยคือตัวบล็อกอารมณ์ของคุณทั้งหมดเลยนี่คือเหตุผลว่าทำไมเราจึงต้องมาฝึกจิตกันทำไมเราจึงต้องมาเรียนรู้เรื่องจิตเพราะว่าเรามาฝึกกันเรื่องนี้แหละค่ะ ปรับทัศนคติให้เป็นบวกขณะที่เราอยู่กับผู้คน เพราะงั้นเนี่ยตัวบล็อกอารมณ์ดึงดูดเนี่ยมันคือตัว อารมณ์ระหว่างวันของเรานี่แหละค่ะที่เราเจอสิ่งโน้นสิ่งนั้น ตอนที่จักรวาลรับการอธิษฐานร้องขอของคุณน่ะ จักรวาลก็จะดึงดูดเหตุการณ์สถานการณ์ผู้คนมา support คุณ เพื่อให้คุณได้สิ่งที่คุณร้องขอตามที่คุณต้องการ จักรวาลก่อร่างสร้างตัวไปดึงดูดเหตุการณ์สถานการณ์ผู้คนที่คิดเหมือนเรา จักรวาลจัดสรรเรียบร้อย คนนี้จะมาหาคุณจะพร้อมมาเสิร์ฟคุณจะเอาเงินมาให้คุณ จะเอาโบนัสมาให้คุณหรืออะไรก็แล้วแต่ที่คุณต้องการอ่ะมันจะมีบุคคลเหตุการณ์สถานการณ์มารอคุณเรียบร้อยแล้ว ทุกอย่างจบตอนที่คุณสั่นสะเทือนอย่างแรงกล้าตอนที่คุณอธิษฐานร้องขอครั้งแรกด้วยพลังสั่นสะเทือนรุนแรงมาก อย่างเช่นที่เรามาจูนจิตกันใช่ไหมล่าสุดก็จูนจิตกันในคอร์ส30 วันมหัศจรรย์เปลี่ยนชีวิต โอ้โหสุดยอดมากตุ๊กตานี่แบบสั่นสะเทือนหนักหน่วงมากเลยนะ เป็นอะไรที่สุดยอดนั่นน่ะจักรวาลน่ะรับคำขอคุณละเรียบร้อยละรับ คือพร้อมละที่จะจัดสรรสิ่งที่คุณต้องการมาให้คุณ ไปเตรียมพร้อมทรัพยากรมาให้คุณและบุคคลผู้คนเหตุการณ์สถานการณ์พร้อมมาละ ระหว่างวันที่คุณอารมณ์เสีย นั่นแหละตัวบล็อก ให้เรานึกภาพ อย่างนี้เอาแบบ นึกภาพแบบกำลังมีคนเดินทางมาหาคุณ แล้วนำเงินก้อนหนึ่งมาให้คุณ ทันทีที่คุณระหว่างที่คุณทำงานแล้วคุณอารมณ์เสีย จักรวาลเนี่ย ก็จะเปลี่ยนทิศทางเพราะว่าคุณสั่นสะเทือนอารมณ์เสีย ยิ่งคุณหน้านิ่วคิ้วขมวดยิ่งคุณแบบ เครียดมาก นะแบบโกรธมาก สัญญาณนั้นไปถึงจักรวาล อ๋อคุณไม่ต้องการเงินแล้ว <laughs> จักรวาลไม่รู้ไง เข้าใจไหมจักรวาลไม่รู้ ว่าอารมณ์ความรู้สึกเนี้ยแท้ที่จริงคุณกำลังโกรธเพื่อนร่วมงานคุณกำลังโกรธลูกน้องคุณกำลังหงุดหงิดกับลูกน้องคุณกำลังหงุดหงิดกับเจ้านายอะไรก็แล้วแต่ที่คุณกำลังหงุดหงิดจักรวาลไม่รู้ว่าอารมณ์เนี้ยคุณหงุดหงิดเรื่องงานนะ จักรวาลรับรู้ จากการที่คุณสั่นสะเทือนอารมณ์ความรู้สึกนั้นขึ้นไปซึ่งเป็นอารมณ์หงุดหงิดอารมณ์ของการปฏิเสธ พลังงานลบคือการปฏิเสธ ซึ่งเมื่อมันเกิดการสั่นสะเทือนไปถึงจักรวาลน่ะมันไม่ได้บอกจักรมันอารมณ์เราไม่ได้บอกจักรวาลว่า อันนี้เป็นอารมณ์ หงุดหงิดลูกน้อง ไม่ใช่ค่ะ จักรวาลไม่ได้ยินคำพูดของคุณ จักรวาลรับรู้อย่างเดียวคือสิ่งที่คุณสั่นสะเทือนจักรวาลรับรู้อย่างเดียวก็คือสิ่งที่คุณสั่นสะเทือนไปคือ อารมณ์บูดเบี้ยวอารมณ์โกรธโกรธมากไม่ได้ดั่งใจ มันคืออารมณ์ปฏิเสธมันคือพลังงานลบ จักรวาลคิดว่าคุณไม่เอาเงินที่คนกำลังจะเดินมาหาคุณเกิดอะไรขึ้นคะ บล็อกค่ะ ระหว่างนั้นจิตใจคนที่กำลังเอาเงินก้อนโตมาหาคุณก็จะเกิดเหตุการณ์บางอย่างขึ้นกับบุคคลนั้นให้เราเห็นภาพให้ชัดขึ้นนะก็จะเกิดเหตุการณ์บางอย่างกับ คนคนอาจจะเกิดอุบัติเหตุอะไรบางอย่างเกี่ยวกับคนคนนั้นที่กำลังหอบเงินก้อนโตมาหาคุณหยุดการเดินทางมาหาคุณ เก็ตไหม เนี่ยคือตัวบล็อก แทนที่คุณจะได้เลยกับช้าสมมุติว่าเกิดเหตุอุบัติเหตุกับเขารถเสียกระทันหัน ทำให้เขาไม่สามารถที่จะเดินทางมาหาคุณได้เมื่อคุณยิ่งปฏิเสธอารมณ์ลบ แบบรุนแรงมากในวันนั้นทั้งวัน หรือหลายๆวันที่คุณสะสมพลังงานไว้ มันก็จะไปดลจิตดลใจให้ผู้ชายคนนั้นอาจจะว่าเป็นผู้ชายแล้วกัน ให้คนคนนั้นเนี่ย ไม่ไปละวันหลัง ก็ได้ อารมณ์ลบมันก็เลยให้เป็นตัวบล็อกทำให้คุณได้เงินช้าทำให้คุณได้ผลลัพธ์ช้า ไม่เกิดการดึงดูดสิ่งที่คุณต้องการ แต่เป็นการดึงดูดสิ่งที่ผิดหวังมาแทน เก็ตไหมคะแทนที่คุณจะได้เงินคุณตั้งเป้าวันนี้แทนที่วันนี้คุณจะได้เงิน กลับกลายเป็นได้หรือไม่ได้ ตัวบล็อกอารมณ์ดึงดูดที่สำคัญคือการใช้ชีวิตระหว่างวันนี้ล่ะค่ะ ไม่ได้แค่ เอามาจูนกับโค้ชเท่านั้น หลายคนอยากที่จะสุขภาพร่างกายแข็งแรงหลายคนมีเป้าหมายตอนจูนขยันมาก แต่ระหว่างวัน พ่ายแพ้อารมณ์ตัวเอง พ่ายแพ้ความคิดตัวเองพ่ายแพ้ความคิดที่รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยด้อยค่ารู้สึกว่าตัวเองไม่มีคุณค่า ตกม้าตายเรื่องนี้ทั้งหมด บล็อกอารมณ์ดึงดูดทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นอารมณ์ด้อยค่าอารมณ์ไม่เห็นคุณค่าอารมณ์โกรธอารมณ์อิจฉา อารมณ์เหล่านี้คือ อารมณ์ที่บล็อกการดึงดูดทั้งหมดเลย เราจึงต้องมาฝึกฝนจิตเพื่อที่จะดูจิตดูใจเรายังไงล่ะคะว่าระหว่างวันเราใช้ชีวิตเนี่ยตอนนี้เราคิดอะไร เก็ตไหม สิ่งที่สำคัญที่สุดที่จะทำให้คุณได้ช้าเร็วก็คือ อารมณ์ หรือคุณจะต้องรักษาใจของคุณให้โฟลว์ ตลอดทั้งวัน การที่ใจของคุณโฟลว์ตลอดเรียนรู้ในทุกสถานการณ์ที่เกิดขึ้นไม่ว่ามันจะดีหรือไม่ดีอะไรก็แล้วแต่เนี่ยได้ตื่นรู้กับเหตุการณ์นั้นเนี่ยมันไม่ใช่แค่คุณดึงดูดเงินดึงดูดทองอย่างเดียวนะมันไม่ใช่แค่คุณดึงดูดได้ในสิ่งที่คุณปรารถนาอย่างเดียวนะ แต่มันทำให้จิตของคุณยกระดับด้วยอันนี้คือความมหัศจรรย์ของจิต เพราะงั้นการที่เรามารักษาจิตใจกันเนี่ยมาฝึกฝนจิตกันเนี่ย มันไม่ได้แค่เรื่องสิ่งที่คุณต้องการเท่านั้นนะ มันไม่ใช่เรื่องเงินเรื่องทองเท่านั้น มันไม่ใช่แค่เรื่องความสำเร็จ แต่คุณได้ทุกเรื่อง การใช้กฎแรงดึงดูดในยุคก่อนอย่างที่พูดไปเขาจะพูดถึงเรื่องเงินอย่างเดียวจินตนาการคิดถึงมันแต่สิ่งที่กฎแรงดึงดูดในยุคก่อนไม่ได้พูดถึงก็คือ ตอนที่คุณใช้จิตดึงดูดคุณจะต้องรักษามันยังไง คุณจะต้องประคองจิตของคุณยังไง คุณจะต้องฝ่าฟันความท้าทายไปได้ยังไงอันนี้ต่างหากเป็นสิ่งที่สำคัญ เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเพราะว่าหลายครั้งเป็นเรื่องธรรมชาติความคุ้นเคยของชีวิตตั้งแต่เกิดมาจนถึงปัจจุบันเนี่ยเราเจอความท้าทายเราเจอปัญหาต่างๆการเลี้ยงดู มันทำให้มุมมองของการใช้ชีวิตของเรามันอยู่ในคลื่นต่ำมันก็เลยจำเป็นที่จะต้องมาพัฒนาจิตใจเพื่อที่จะยกระดับจิตใจนั่นเองเก็ตใช่ไหมคะเวลาที่เรารักษาใจของเราให้ใจเราเป็นบวกอยู่ในแดนบวกตลอดมันก็จะทำให้เราเนี่ยดึงดูดแต่สิ่งดีๆชีวิตคุณก็จะเจอแต่คนดีๆบุคคลดีๆเหมือนอย่างที่ตุ๊กตาทำ action plan action plan ก็เป็นอีกอย่างหนึ่งที่ช่วยให้คุณเนี่ยทำให้กฎแรงดึงดูดเนี่ยเป็นจริงเร็วขึ้น นะตุ๊กตาจะมีบทเรียนสั้นๆเป็นระบบปิดให้เราด้วยให้เราสแกนแล้วเข้าไปเรียนเพราะว่าตุ๊กตามองถึงธุรกิจในอนาคต ไม่รู้อีกกี่ปีข้างหน้าเนี่ย แล้วเราก็ไม่รู้ว่าโลกออนไลน์มันจะไปไกล มันจะมีอะไรเข้ามาอีกใช่ไหมล่าสุดก็ TikTok ก็สามารถไปซื้อขายกันได้ตุ๊กตาก็มองว่าถ้าอนาคตกับราคาหนังสือ490 บาทเนี่ยหลักร้อยเนี่ยมันเข้าถึงได้ทุกคนบางคนอาจจะไม่ได้รู้จักเรื่องการจูนจิตเลยเขาก็สามารถใช้สมุดเล่มนี้แผนมหัศจรรย์เนี่ยในการเปลี่ยนแปลงชีวิตของเขาได้เพราะงั้นเราคงไม่ได้มานั่งสอน ทุกคนนะนึกออกปะเพราะงั้นตุ๊กตาก็เลยทำระบบปิดสแกน QR code เลยว่าอ่ะ คุณสามารถสแกน QR code ไม่ว่าคุณจะเป็นใครคุณก็เข้าไปเรียนแบบเป็นเหมือนคอร์สย่อยๆได้ก็คือตุ๊กตาให้ด้วยใจอ่ะอยากจะให้ทุกคนน่ะได้ใช้เทคนิคนี้ได้ใช้วิชาความรู้นี้ในการเปลี่ยนแปลงตัวเองเพราะว่าตุ๊กตาได้ผลลัพธ์อันนี้ก็เป็นอีกขั้นหนึ่งที่ทำให้เราเนี่ยใช้กฎแรงดึงดูดได้แบบได้ผลจริงๆแล้วมันเป็นการเปลี่ยนชีวิตด้วย มันต้องใช้ระยะเวลาในการที่เราจะต้องเปลี่ยนแปลงตัวเอง แต่จะบอกว่าให้คุณหลายๆคนที่เข้ามาเรียนกับตุ๊กตาและโค้ชโจ้คุณลองหันไปดูปีที่แล้วสิว่าคุณน่ะเติบโตมา มากน้อยแค่ไหนคุณมีอะไรเปลี่ยนไปบ้าง จริงไหมไม่มีอะไรเลยที่ต่ำลงมีแต่ได้กับได้เพราะงั้นการฝึกฝนจิตเนี่ยบอกเลยว่า มันเป็นเส้นทางที่ถ้าคุณเลือกที่จะรู้จักตัวเองเนี่ยจักรวาลเนี่ยแหล่งกำเนิดเนี่ยจะ support คุณทุกเส้นทางเพราะอะไร มันคือสิ่งเดียวที่ เป็นวัตถุประสงค์ของจิตวิญญาณคุณที่คุณจะต้องเรียนรู้ ในการฝึกฝนจิต คุณนุ้ยบอกว่าจริงจริงจริงค่ะ <laughs> เล็กบอกว่า เติบโตค่ะมีแต่ได้กับได้นะอีกอย่างหนึ่งเลยที่ตาแนะนำก็คือพาตัวเองมาอยู่กับครูกับโค้ช อาจจะพาตัวเองไปอยู่ในช่อง YouTube ยกจิตยกใจยกชีวิตพาตัวเองไปอยู่ช่อง Facebook นะคะเพจแห่งนี้ยกจิตยกใจยกชีวิต by โค้ชตุ๊กตาโค้ชโจ้พาตัวเองไปอยู่ในช่องใช้ชีวิตของโค้ชโจ้อะไรก็ได้ค่ะหรือช่องอะไรก็ได้ที่ทำให้คุณมีพลังงานบวกเป็นช่องอะไรก็ได้ที่เป็นช่องพลังงานบวก คุณสามารถไปอยู่ตรงนั้นได้เพื่อเพิ่มพลังและอีกอย่างหนึ่งเลยก็คือถ้าคุณอยากจะให้เร็วมากขึ้นก็เหมือนเพื่อนๆนะคะ จูนจิตกลุ่มรุ่น1รุ่น2แล้วก็จะมีรุ่น3แล้วในอนาคตก็มาอยู่ในกลุ่มก็จะมีอยู่กับโค้ชโค้ชเป็น mentor ให้ แต่ถ้าเราต้องการเปลี่ยนชีวิตแบบพลิกอย่างนี้เลยพลิกชีวิต <laughs> นะถ้าต้องการแบบนั้นตอนนี้ตุ๊กตาก็โค้ชโจ้ตุ๊กตาเปิดรับการเป็น mentor ให้พวกเราละ3เดือนเป็น mentor ให้พวกเรา3เดือนเป็นการโค้ชจูนจิต และ mentor ให้ คนที่เข้ามาเนี่ย3เดือนเนี่ยได้รับอะไรบ้างได้วิเคราะห์กราฟความคิดเศรษฐีเพราะการวิเคราะห์กราฟเนี่ยเป็นงานวิจัยระดับโลกจาก The Law of Success ของท่านนโปเลียนฮิลเป็นงานวิจัยระดับโลกว่าตรงเนี้ยกราฟเนี่ยมันสามารถบอกได้เลยว่า ตอนนี้ความเป็นเศรษฐีคุณน่ะมีคะแนนเท่าไหร่ และถ้าคุณต้องการที่จะเป็นเศรษฐี ที่เขาใช้กฎแห่งความสำเร็จในการเปลี่ยนแปลงตัวเองคนที่ประสบความสำเร็จในยุคนี้ไม่ว่าจะเป็นมหาเศรษฐีอันดับ1ของโลกหรือติด top 10 ของโลกหรือใครหลายๆคนหรือแม้กระทั่งโค้ชระดับโลกทุกคนผ่านกฎแห่งความสำเร็จของท่านนโปเลียน แต่โชคดีตรงที่วันนี้เราสามารถวิเคราะห์ออกมาเป็นคะแนนได้ซึ่งเวลาที่พวกเราวิเคราะห์เนี่ยจะได้เห็นเลยว่าความเป็นเศรษฐีคุณเท่าไหร่เปลี่ยนข้อไหนให้คะแนนมันมากขึ้นคุณก็จะเข้าใกล้ความเป็นเศรษฐีมากเท่านั้นอะไรที่ดีให้รักษาไว้อะไรที่มันต้องพัฒนาก็แค่พัฒนาก็ได้คุยกับโค้ชโจ้4รอบ คุย1รอบเพื่อปรับฐานจิตดูวิเคราะห์วางแผนว่า3เดือนนี้จะมีท่าทียังไงแล้วก็นัดจูนกับโค้ชโจ้เนี่ยปลดล็อกจิตใต้สำนึก3รอบ ระหว่างนั้น 90 วันคุยไลน์เนี่ยคุณมีอะไรถาม คุณก็ใช้พื้นที่นั้นในการถาม ติดขัดปัญหาอะไร ต้องการแก้ไขเรื่องอะไร จะเดินไปในทิศทางไหน 90 วันนั้นคุณได้อยู่กับโค้ช โค้ชก็จะคุยกันในไลน์ ทั้ง 90 วัน แล้วก็โค้ชโจก็จะมี แบบฝึกหัดหรือการบ้านให้ทำไม่ได้ให้ทุกวันนะคะ ก็ดูคือต้องดูระบบจิตนะคะว่าแต่ละคนเป็นยังไง ถ้าเราให้ทุกวันอย่าลืมค่ะว่าทุกคนที่เข้ามาเนี่ย มีหน้าที่การงานเก็ตป่ะ จะมานั่งตอบคำถามโค้ชอยู่มันก็ไม่ใช่อะค่ะ เลยใช้เขาเรียกว่าอิสระทั้งคู่ก็คือ ให้เกียรติโค้ชชีในการที่จะเข้ามา mentor แล้วก็โค้ชจูนจิตด้วยเนี่ย ได้มีอิสระที่ตัวเองจะได้เป็นตัวเองอะเข้าใจใช่ไหม โค้ชก็จะ mentor ให้แนะนำให้ consult ให้ประมาณนั้น ก็อยู่ที่ 3 เดือน มูลค่าที่ตุ๊กตาพูดไปทั้งหมดเนี้ย 100,000 บาท โค้ชโจบอกว่า รับราคาพิเศษ 59,000 บาทเท่านั้นค่ะ นะคะรับได้อีกประมาณตอนนี้ได้อีกประมาณกี่คนคะ ได้3คนได้3คนนะคะก็ต้องขอบคุณหลายท่านที่ถามเข้ามาว่าอยากได้โค้ชเป็น mentor นั่งคุยกันอยู่มาสักพักหนึ่งแล้วแล้วก็มีถามเข้ามาแบบจริงจัง ก็เลยทำให้ตุ๊กตาตระหนักว่าพี่ สงสัยพระเจ้าเนี่ยส่งสัญญาณแล้วแหละถึงเวลาแล้วที่เราจะต้องปล่อยของ ก็เลยตามนั้น คำว่า mentor เนี่ยสามารถใช้ ในทุกสาขาอาชีพได้ แต่ mentor ทางจิตวิญญาณเนี่ยเป็น mentor ที่ ไม่ได้ใช้คำสั่ง แต่เป็น mentor ที่ ชี้แนะแนวทางให้คุณเจอตัวเองเพราะงั้นเนี่ยจะเป็นทั้งโค้ชด้วย mentor ด้วย ไม่มีอะไรผิดถูกแต่เราก็จะต้องวางแผนเพื่อดูทิศทางว่าเราจะเดินต่อไปยังไงเพราะงั้นไม่ได้ตึงเครียดค่ะสบายสบายชิลๆผลประโยชน์ทุกอย่างอยู่ที่ตัวของโค้ชชีทั้งหมดอยู่ที่ตัวคุณทั้งหมดเนาะราคาพิเศษ 90,000
พิเศษมาก
<laughs> ราคาพิเศษ 59,000 จากราคาปกติ 100,000 บาทค่ะ อ่ะปลดล็อกตัวบล็อกอารมณ์ดึงดูดในแต่ละวันเนาะไอตัวบล็อกนี่แหละ ไม่ใช่ว่านั่งจูนแล้วซาบซึ้งสั่นสะเทือนอารมณ์ความรู้สึกแล้วก็ไม่ได้สิ่งที่ร้องขอสักที ตกม้าตายตรงนี้แหละค่ะการใช้ชีวิตระหว่างวันนี้แหละ นะแล้วตุ๊กตาอยากจะบอกว่า เมื่อกี้พูดถึงเรื่องของผู้ชายคนนั้นที่เอาเงินกลับไปแล้วใช่ป่ะ เวลาที่คุณมีเจตจำนงที่อยากจะได้อะไรแบบชัดแจ้งชัดเจนโดยเฉพาะตอนที่คุณจูนแล้วคุณสั่นสะเทือนคุณเห็นภาพเรียบร้อยแล้วอะเวลาที่คุณใช้ชีวิตนะไอ้พลังลบทั้งหลายเนี่ยอารมณ์โกรธอารมณ์น้อยอารมณ์การไม่เห็นคุณค่าตัวเองอารมณ์ตัวเล็กตัวน้อยอารมณ์อิจฉาอยากจะบอกว่าอารมณ์พวกนี้มันไม่หมดไปนะ มันจะหมดไปก็ต่อเมื่อคุณเป็นพระพุทธเจ้า <laughs> แบบนั้นน่ะ แต่ แค่คุณรู้ แล้วคุณไม่แสดงออกอะ จิตวิญญาณคุณยกระดับทันที เวลาที่อารมณ์เหล่านี้มันไปบล็อกตัวดึงดูดตุ๊กตาอยากจะบอกพวกเราอย่างนี้นะว่า มันทำให้เส้นทางที่คุณต้องการช้าลง คุณไปแทรกแซงงานจักรวาลด้วย อ่ะให้เรานึกภาพนี้ตุ๊กตาจะพูดว่าไงดี เวลาที่คุณ สั่นสะเทือนว่าเป็นแล้วได้รับแล้วอะ ตอนจูนนั่นอะเด็ดที่สุดทำไมตุ๊กตากล้าพูดคำนี้ ตุ๊กตาเนี่ยผลลัพธ์การจูนช่วงที่ตุ๊กตาทำ YouTube เนี่ยที่เล่าเรื่อง YouTube บ่อยเพราะว่ามันเห็นผลลัพธ์ชัดเจนมันมาจากศูนย์ไงพวกเราเข้าใจปะ ถ้าเล่าตอนนี้มัน พวกเราไม่ตื่นเต้นไง พอโค้ดได้อะไรใหม่ๆคุณก็รู้สึกว่าโค้ดได้อยู่แล้วอย่างเงี้ย ก็เลยต้องเล่าเรื่องอดีตที่แบบมาจากศูนย์เราได้เข้าใจใช่ไหมก็เลยต้องเล่าเรื่องนี้บ่อยๆ <laughs> ตอนที่มันมาจากศูนย์น่ะผู้หญิงตกงานน่ะไม่มีอะไรอ่ะแล้วทำ YouTube 3 เดือนผ่าน เป็นยูทูบเบอร์เนี่ย ผ่านเกณฑ์ YouTube เนี่ย จูนทุกวันวันละครั้ง ครั้งเดียว ไม่ต้องเยอะ เอาครั้งเดียวพอ เวลาที่เราจูนอารมณ์ของเราเนี่ย มันสั่นสะเทือนมากเลยจริงไหม มีความสุขแล้วฟิน ระหว่างวันที่เราใช้ชีวิต ให้นึกถึงอารมณ์นั้นบ่อยๆอธิษฐานกับจักรวาลว่า ขอให้ ระหว่างวันเนี่ย ลูกได้เจออารมณ์นี้บ่อยๆเพราะถ้าหากในชีวิตประจำวันคุณเนี่ย ไอ้ตัวบล็อกอารมณ์ดึงดูดของคุณเนี่ยอารมณ์ในด้านลบต่างๆเนี่ยมันมาขัดแข้งขัดขาคุณน่ะ มันจะยิ่งทำให้เป้าหมายที่คุณร้องขอนะมันช้าผู้ชายคนนั้นเดินกลับไปแล้วถูกปะ มันเกิดเหตุบางอย่างทำให้เขาเนี่ยต้องหอบเงินกลับไป ทีนี้แหละ คุณจะต้องสั่นสะเทือนใหม่นึกออกปะ คุณจะต้องสั่นสะเทือนใหม่ เพื่อให้ความรู้สึกของคุณน่ะเท่ากับเป็นแล้วได้รับแล้วตอนที่คุณจูนน่ะครั้งแรกที่คุณแบบสั่นสะเทือนไปถึงจักรวาลน่ะ คุณต้องไป confirm จักรวาลใหม่นะ มันช้าเพราะอะไรจักรวาลจะต้อง เกิดการดึงดูดใหม่ เอาอีกแล้วว่า จัดเหตุการณ์อะไรล่ะเหตุการณ์ผู้คนสถานการณ์ต่างๆเพื่อให้คุณได้เงินก้อนนั้น จักรวาลต้องไปดึงดูดผู้ชายคนนั้นเนี่ยเหตุต้นเหตุที่จะนำเงินมาให้คุณเนี่ย ให้เขามาหาคุณ เพราะงั้นคุณจะต้องทำให้อารมณ์ของคุณเนี่ยสั่นสะเทือนรุนแรง ในสิ่งที่คุณปรารถนาเนี่ยคุณต้องอยู่แบบเป็นแล้วได้รับแล้วมากกว่าเดิมอีก สมมุติว่า เกิดเหตุเรื่องรถเขาเสียคิดดูดิจักรวาลจะต้อง เขาเรียกว่าอะไรนะไปทำงานกับคนซ่อมรถอีกนะ เห็นยังว่าเหตุการณ์สถานการณ์นะผู้คนมันเข้ามาใน เงินที่คุณต้องการอีกเยอะขึ้น <laughs> จักรวาลทำงานหนักขึ้นเห็นไหม พระเจ้าบอกนีนว่า เวลาที่เราสั่นสะเทือนอารมณ์ความรู้สึกอะ ว่าเราต้องการสิ่งที่เราปรารถนาเนี่ยเราสั่นสะเทือนไปเรียบร้อยแล้วจักรวาลเนี่ยเตรียมเอามาให้เรียบร้อยละ ปรากฏว่าตัวเราเนี่ยแหละบล็อกตัวเองด้วยความโกรธอารมณ์ต่างๆที่พูดไปพลังงานลบทั้งหลายอะปฏิเสธ พอปฏิเสธปุ๊บเกิดอะไรขึ้น คุณก็ไม่ได้ไง มันก็เลยช้า เพราะจักรวาลต้องทำงานหนักขึ้น เพราะอะไรเรื่องราว ที่จักรวาลจัดสรรแล้วว่า บ่าย 2 โมงวันนี้คุณจะได้เงินก้อนหนึ่งปรากฏว่าคุณโกรธคือมันไม่ได้โกรธตั้งแต่วันนี้คุณโกรธสะสมมาหลายวันละเกิดเหตุการณ์สถานการณ์ที่ไม่เป็นใจไม่ support คุณทำให้เกิดเหตุการณ์รถเสียผู้ชายคนนั้นต้องกลับบ้านไม่ได้เอาเงินมาให้คุณ จักรวาลต้อง ดึงดูดใหม่ ทีนี้แหละผู้คนนะเข้ามาอยู่ในเหตุการณ์คุณมากขึ้นคนซ่อมรถอู่ซ่อมรถรถลากรถนู่นรถนี่ get ใช่ไหมพวกเราอันนี้ให้พวกเราเห็นภาพชัดๆทำให้จักรวาลทำงานหนักขึ้น นี่ตุ๊กตาเอาคำพูดมาจาก พระเจ้าใน Conversation with God นะคะที่พระเจ้าสนทนากับนีน นะคะ และแน่นอนค่ะถ้าคุณยังมีความเชื่อ คุณเชื่อมั่นคุณศรัทธาในพลังที่มองไม่เห็นคุณเชื่อในกฎแรงดึงดูดคุณเชื่อมั่นว่าคุณได้รับอย่างแน่นอนคุณก็จะได้มันแต่มันช้าไง บ่าย 2 โมงไม่ทันละอาจจะเป็นตอนเย็นหรืออาจจะเป็นพรุ่งนี้หรืออาจจะเป็นอาทิตย์หน้าเก็ตใช่ไหมคะนี่คือเหตุผลว่าทำไมสิ่งที่เราร้องขอเนี่ยมันไม่ได้รับตามที่เราต้องการไม่ทันเวลาที่เราต้องการเก็ตใช่ไหมคะก็วันนี้มาบอกเรื่องของการ ปลดล็อกอารมณ์การดึงดูด ระวังไว้ แต่ถ้ามาให้โค้ชโจ้เป็น mentor ให้คุณก็จะได้มีอารมณ์การดึงดูดตลอดทั้งวันอารมณ์ดีๆทั้งวันจริงไหมคะโค้ชโจ้ <laughs> สิ่งที่มันทำให้เราไม่ได้รับหรือว่าได้รับช้าก็เพราะว่าอารมณ์ของเราระหว่างวันนี้แหละค่ะ เพราะงั้นปลดล็อกมันซะไอตัวบล็อกเนี่ยนะ สำคัญมากๆเลย หนึ่งมันทำให้จักรวาลทำงานช้าทำงานยากขึ้นต้องไปจัดสรรผู้คนมาเพราะงั้นคนในเหตุการณ์คนในเรื่องราวของคุณเนี่ยผู้คนในชีวิตคุณมันจะเยอะมากขึ้นเห็นไหมกลายเป็นอะไรก็ไม่รู้เพราะงั้นทุกคน เกี่ยวข้องกับผลลัพธ์เราทั้งหมดเลย นี่แค่เรื่องเดียว ไหนๆก็ไหนๆแล้วนะ กฎแรงดึงดูดมาแล้ว ใช้จิตเนรมิตเงินค่ะ จะมีการสอนครั้งแรกวันที่
วันอาทิตย์นี้
วันอาทิตย์นี้ค่ะ วันที่ 17
แต่วันเสาร์มี Welcome Zoom
แล้วก็วันเสาร์นี้มี Welcome Zoom คอร์สใช้จิตเนรมิตเงินนะคะ รับ 100 ท่านเท่านั้น เรียนในระบบ Zoom นะคะ ตั้งแต่ 10 โมงเช้าถึงบ่ายโมงในวันที่ 17 และวันที่ 24 นี้ ถ้าใครใช้ Zoom ไม่ได้ ไม่ต้องกังวล โค้ชโจ้จะส่งลิงก์ระบบปิดให้เรียนนะคะ แต่ลิงก์ระบบปิดเนี่ยอาจจะไม่ได้โต้ตอบกับโค้ชโต้ตอบ <laughs> อาจจะไม่ได้โต้ตอบกับโค้ชนะคะ แต่วันที่ 17 คนที่เรียน Zoom สามารถโต้ตอบกับโค้ชได้ เป็น คุณจะได้รู้การใช้จิตเนรมิตเงิน คุณจะได้ใช้วิธีการจูนจิตพื้นฐาน แล้วก็วิธีการดึงดูดเงิน ซึ่งโค้ชโจ้เนี่ยถอดมาจากอับราฮัมฮิกส์ ราคาพิเศษ 2,500 บาทเท่านั้น พิเศษ 2,500 บาทเท่านั้น คุ้มไม่รู้จะคุ้มยังไง ฟรีบวกกำไรค่ะพวกเราค่ะ โอ้ยนะคะ ลงทุนกับตัวเอง คือการลงทุนเพื่ออนาคตนะวัดสั้น